สืบเนื่องจากนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่กำหนดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยท่านดร.อรรถพลตรึกตรอง กำหนดโครงการเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนที่อยู่เป็นห้องเรียน ลงไปสู่โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนของโรงเรียน โรงเรียนหนองเม็กหนองทุ่มโนนศิลาประชาสรรค์ โดยนายธีรเดชจันทรา ผู้อำนวยการโรงเรียน จัดสัปดาห์แห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2555 ช่วงต้นเดือนธันวาคม พ.ศ. 2555 จึงได้ไปพบสภาพครอบครัวของเด็กหญิงรจนาขันรุ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นเด็กกำพร้า มารดาเสียชีวิต บิดามีภรรยาใหม่ ซึ่งเด็กหญิงรจนาต้องดูแลน้องที่พิการอายุเพียง 4 ขวบโดยลำพัง ภายใต้ชายคาบ้านหลังเล็กๆที่มีสภาพทรุดโทรมเป็นที่น่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 โดยท่านดร.อรรถพลตรึกตรอง ท่านไม่ได้นิ่งนอนใจ ท่านให้ความสำคัญเป็นพิเศษ จึงได้ลงมาช่วยเหลือเบื้องต้น บริจาคเงินจำนวน 8,700 บาท พร้อมเสื้อผ้า ข้าวสาร อาหารแห้ง พร้อมทั้งได้พูดคุยถึงอนาคตของเด็กหญิงรจนาขันรุ่ง และมอบหมายให้นายโกมลสำแดง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกงประชานุกูล ได้ช่วยเป็นภาระรับช่วงดูแลให้เด็กได้รับการศึกษาต่อไป โดยท่านดร.อรรถพลตรึกตรอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 รับประสานงานหาทุนการศึกษาช่วยเหลือต่อไป หน่วยงานหลักในพื้นที่ โดยท่านนายอำเภอหนองเรือ นายประทีปศิลปเทศ พร้อมผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองเรือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกง และพันตำรวจเอกโสพลสารพัฒน์ผู้กำกับการตำรวจทางหลวงภาค 4 จังหวัดขอนแก่น ได้เข้ามาดูแลช่วยเหลือ พร้อมทั้งประสานการรักษาน้องของเด็กหญิงรจนาขันรุ่งที่ป่วยอยู่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกง ท่านนายกไพฑูรย์ศรีระว่า พร้อมรองนายกและทีมงาน ทางสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกง ได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือสร้างบ้านหนึ่งหลัง พร้อมเงิน 100,000 บาท พร้อมเป็นธุระในการแบ่งแยกที่ดิน ให้เป็นชื่อของเด็กหญิงรจนาขันรุ่ง ผู้บริหารโรงเรียนทุกศูนย์เครือข่ายในอำเภอหนองเรือ ได้สมทบทุนสนับสนุนในการสร้างบ้านอีกทางหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ได้ประสานงานและประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ความช่วยเหลือในหลายๆส่วน และยังได้พาน้องไปออกรายการปากโป้งของคุณกรรชัยกำเนิดพลอย คุณรุจิราช่วยเกื้อ ซึ่งเป็นรายการนำเสนอเรื่องราวชีวิต สังคม ออกอากาศทางทีวีดาวเทียมช่อง 8 ในวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2556 เวลา 10:30 น.และได้เปิดบัญชีเพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาให้ความช่วยเหลือเด็กหญิงรจนาขันรุ่ง ได้ที่บัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทย สาขาหนองเรือ เลขที่บัญชี 428 1 346 291 ชื่อบัญชี อนุเคราะห์เด็กหญิงรจนาขันรุ่ง ขณะนี้มีเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือน้องแล้วกว่า 600,000 บาท รวมถึงการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชนต่างๆ